สุพร ปีนะกาตาโพประเดิมสวยด้วย 2 แอสซิสต์ต้องบอกว่าในเกมที่บุรีรัมย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์แบ็คขวาตัวจริงในเกมนี้นั่นก็คือเจ้าต้าสุพร ปีนะกาตาโพต้องบอกว่าเป็นการประเดิมตัวจริงนัดแรกของเจ้าต้านะครับหลังจากที่ย้ายมาจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดต้องบอกว่าเจ้าต้าเนี่ยจริงๆเนี่ยจะเป็นตัวสำรองของกัปตันต้นนฤบดินทร์นะครับแต่ว่ากัปตันต้นมีอาการบาดเจ็บและนัดนี้ก็เป็นโอกาสของเจ้าต้าที่จะได้แสดงผลงานในสนามสมกับที่อาเธอร์ปาปัตไว้ใจเขานะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ลงสนามเนี่ยเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับในครึ่งแรกเนี่ยมีตั้ง2แอสซิสต์นะครับแอสซิสต์ให้รามิวเซเดเยฟแล้วก็โกรันเกาซิตยิงเข้าไปถือว่าเป็น double assist เลยครับต้องบอกว่าวันเกมนี้เนี่ยเจ้าต้าสามารถสัมผัสบอลตั้ง67ครั้งจ่ายบอลเข้าในพื้นที่สุดท้ายตั้ง10ครั้งและผ่านบอลสำเร็จ 87% ดวลตัวต่อตัวชนะ10ต่อ14ครั้งนะครับถือว่าสถิติต่างๆดีมากเลยก็ต้องบอกว่าแบ็คขวาของบุรีรัมย์เบียดกันอย่างสนุกนะครับถือว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าต้าหลังจากประเดิมตัวจริงก็เชื่อได้เลยว่าน่าจะได้ใจแฟนบอลของบุรีรัมย์อย่างแน่นอนการที่ช่วยคว้า3แต้มช่วยทีมเล่นสบายเป็นสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นนะครับแล้วก็เจ้าต้าคงจะพอใจกับฟอร์มการเล่นซึ่งเจ้าต้าก็บอกว่านะว่าเขาจะพยายามรักษาฟอร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะรักษาฟอร์มในการไม่ว่าจะเป็นการช่วยทีมการแอสซิสต์ต่างๆรวมไปถึงการที่เล่นร่วมกับทีมได้อย่างดีซึ่งเจ้าต้าก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆเพราะเขามาใหม่นะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยเขาก็สามารถโชว์เห็นแล้วว่าเขามีดีพอไม่ว่าจะเป็นลูกเปิดจากด้านข้างรวมไปถึงการยิงไกลซึ่งก็เป็นทีเด็ดของเจ้าต้าสุพร ปีนะกาตาโพนะครับก็ต้องบอกว่าการประเดิมตัวจริงแบบนี้ก็ทำให้การแย่งชิงตำแหน่งแบ็คขวาในถิ่นของช้างอารีนาเริ่มสนุกมากขึ้นก็ยังไงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแฟนบุรีรัมย์เราจะมีแบ็คขวาที่ดีตั้ง2คนนะครับระหว่างเจ้าต้าสุพร ปีนะกาตาโพแล้วก็กัปตันต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนโดมนะครับก็คลิปนี้มาพูดถึงเจ้าต้าประมาณนี้ใครคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มของเจ้าต้าก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม